ดึงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอามีดเฉาะเฉาะเอาจ้ะ ฮ่าฮ่า สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานน้ำมูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาหากมัน บ่คิดว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์ แห่งลำน้ำมูล รายงานตัวรายงานตัวสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุขคนเด้อจ้าแต่มื้อนี้ให้ฮู้ว่า มาเก็บเห็ดบนภูเขาจ้าภาพมันก็สีเท่แบบนี้เนาะ <laughs> ขากล้องบ่ได้มาตรฐานพี่น้องบ่แม่นสายตาเอียงแน่นอนจ้ามาพ้อกันในภาษาอีสานคือเก่าคือหลังจ้าพี่น้อง หามื้อนี้ตามแสงอาทิตย์จ้ะแสงตะวัน คาดว่าสิมีเห็ดแน่นอนค่ะเพราะว่า เอ่อเคยมาเก็บแล้วล่ะหมองนี่นะ แต่ว่าเฮากระถิ่มไว้หลายมือเนาะเพราะว่าอากาศมันปิดจ้ะ เก่งคือหยังนี่ <laughs> มาผู้เดียวจ้ะพี่น้อง มาผู้เดียว มีป่าอยู่กับบ้านมีบ้านอยู่กับป่าจ้ะ <laughs> พี่น้อง ตอนนี้เด้อ กะสิเป็นลมจักหน่อยค่ะเพราะว่าพ่อแล้วเด้อเห็ดป่าเก็บเห็ดเก็บเห็ด โอ้ย เห็ดป่าสวยงามของเฮา เปิด หูยพี่น้อง ว้าย ให้กรีดน้ำแน่จ้ะให้กรีดน้ำแน่จ้ะ โอ้ย โอ้โห คุณพี่โบ <laughs> คุณพี่โบบอกว่าที่รักจะไปเหรอมันค่ำแล้วนะว่าสัน <laughs> โอ้ยค่ำก็ได้สองดอกก็เอาดอกพี่น้อง อยากได้มาฟินบรรยากาศจ้ะฮู้ อือ โอ้ยโอ้ย ขายาวจ้ะพี่น้อง ขาพลอยคักจ้ะพี่น้อง ขาพลอย <laughs> ขามันกรอบจ้ะเพราะอากาศมันหนาวนะจ๊ะ อุ้ยเอามือสอดมือสอด <laughs> ได้มากครึ่งเดียวพี่น้องกรอบคัก ป่าสวยงามป่าสวยงามพี่น้องโอ้ยขานี่แม่ บ่ค่อยอยากถอนจ้ะหญ้ามอดนี่ มันนุ่มจ้ะพี่น้องเวลาดึงถอนมาแล้วเอ้ยขึ้นมาถึงยวงจ้ะ ขึ้นมาทั้งรากเลย จ้ะ ดึงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอามีดเฉาะเฉาะเอาจ้ะ โอ้ย มาคือ ดีงามแท้ สิเก็บยุ่มเดียวก็สิได้เต็มก้าอยู่ดอกว่าพี่น้อง <laughs> เห็ดปลากระได จังแม่นฟินจ้ะพี่น้องจ้ะ สิหมูบสิข้านนั่งกะย่อมจ้ะ ทางแบบนี้เด้อจ้ะเห็ดไทมาจ้ะเห็ดเขามี เพราะว่าอากาศมันได้เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ฮ้าวเห็นบ่ล่ะ เนี่ย อีหลีเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่จ้ะนี่ เพราะว่าแสงเข้าได้นะคะ ฟินคักโอ้ย โอ้ยอันนี้จังใดล่ะบัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปกองไว้ก่อนเด้อมือสั่นๆจ้ะ ตาเขมิ้นขางซ้ายค่ะ สิได้รวยใส่ขาใหญ่เห็ดดำจ้ะพี่น้อง มันบอคือเห็ดผึ่งหวานเด้อบ่ได้ กำงัดกำงัดจ้ะพี่น้อง ค่อยๆแกะเอา ใส่ตะกร้าเนี่ย ดอกน้อยๆก็ยังมีเด้อจ้ะนี่ หายใจดิ โล่งคอ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง มาตามสัญญามาตามสัญญา โอ้ย สงสัยเจ้าป่าสิอยากฟังลำอีกละว่างานนี้ <laughs> ป่านี่รถยนต์ผ่านบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ มันมีหินหลาย รถน้อยเฮาซอกแซกได้จ้ะ จอดรถเทื่อเดียวเต็มก้ากะสิแม่นมื้อนี้ละวะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย จังแม่นคือ โอ้โห โอ้ยพุ่นเด้อพี่น้องขวาเห็นบ่จ้ะ เห็นน้ำนางบ่จ้า เทพารักษ์ ช่วยให้มองเห็น พืชพันธุ์ธัญญาหาร เพราะเราคนรักธรรมชาติ <laughs> โอ้ย พี่น้อง ฟินนะจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง กระปุกลูกจอดอยู่ทางภูเขาเด้อ ทางผุ่นเห็นบอบูจ้ะ มากับกระปุกลูกจ้ะ อืม ฮ่าฮ่า อืม เป็นจังไดล่ะบัดนี้ คุ้มเดียวเนาะ คุ้มเดียวภูเขาน้อยๆจ้าบ่มีกระปาดตีนแล้วโอ้ย <laughs> ปาดขาเห็ดจ้า <laughs> น้องจุ๋มบอกว่า อย่าบอกว่าตีนเห็ดพี่ มันไม่สุภาพ <laughs> จำแม่นจำแม่น ฮ่าปาดขาเห็ดแล้วบัดนี้จ้าพี่น้อง เนี่ย ฟินฟินจ้ะโอ้ย จังแม่นหมานจ้ะพี่น้อง เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น หัวใจช่างเตียนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานน้ำมูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาหากมัน บ่คิดว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์ แห่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่แหละนะ ใจพ่อคุณเปลี่ยนเวียนมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งโมนาหนาว สาวสู้ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาว พี่คงลืมสาว อุบลแล้วหนอ จ้าจัดให้ตามคำขอเด้อจ้าฝากไปถึงคุณ ยายอวยพรพิมพ์ทองจ้า คุณยายบอกว่าโอ้ยฟังเสียงร้องเสียงล่ำเสียงเพลงแล้ว เฮ็ดให้ยายอายุยืนหลายว่าซั่น <laughs> ค่ะฟังให้มีความสุขเด้อจ้า มีเสียงเพลงที่ไหนความสุขอยู่ที่นั่นนะคะ ลองกระท่อนกระแท่น ค่ะก็บ่ได้ ลองเพื่อสร้างรายได้เนาะจ้ะ ร้องแบบนี้เพิ่นฮ้องว่าฮ้องเพลงแบบจิตอาสานะคะ ทำให้สนุกครื้นเครงเราไม่ได้มาร้องเฉพาะเพลงเพื่อเปิดสร้างรายได้นะจ๊ะ แจ่มเลยดอกแจ่มเลยจ้ะ ไป ตื่นรถเจ้าของพี่น้องดำคือลืออยู่ <laughs> ดำคือลืออยู่ ก็เพราะว่าเฮาเห็น ห้อยหมูป่าดุดดุนจ้ะอันนี้ตอนนี้กำลัง หาหมองที่ ขยักไว้เด้อเฮ็ดนะ นี่เด้พี่น้องฮะ นี่ เนี่ยเห็นบ่จ้ะ ขวาขวาขึ้นไปพุ่นเด้อ ป้าแสงแดด แสงแดดจ้ะพี่น้องโอ้ยฟินคัก ขาอวบ ขาอวบจ้ะ เก็บเห็ดบนภูเขาจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศบริสุทธิ์คักค่ะ แต่ก็เศร้าฮ่าฮ่า <laughs> เศร้าฮ่าฮ่าคือหายใจแรงมาก เพราะว่า เราอยู่บนที่สูง พี่น้องจ๋า ให้ฟินน้ำแน่จ้า พี่น้องจ๋า พุ่นเด้อ พุ่นเด้อ หัวหัว ฮ่าฮ่า โอ้ย นี่ นี่กะบ่ธรรมดาคือกัน <laughs> ว้าย เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่ถนัด ไม่ถนัดจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ถุงมือบ่ถนัดพี่น้อง โหย ใส่ถุงมือแล้วมันกำเอาถากน้อยไปน้ำจ้ะพี่น้องนี่ นี่กระแม่นนี่ ใส่ถุงใส่ถุงมือเพื่อสิตำถากน้อยอะ เอาไว้กินนี่เด้อ ป้าคือเงียบแท้ <laughs> เงียบแท้อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวอยู่คือเงียบแท้หอมเอ้ย โอ้ย ก็หญ้าก็คืน อึดแนวขึ้นสู สูเจ้าสูเจ้า ขุดเอาคือปูคือแง่ เห็ดก็ได้ ในหอมในหู้เพิ่นก็มา ยังมีหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยอยากถอนเทิงหากเลยจ้ะบอกซื่อๆเลยค่ะเดี๋ยวค่อย เอาหากขึ้นปลาจ้ะ ตะลิงตะลิงน้อยนี่ก็ยังมีอยู่เด้อในหู้นั่น อันนี้ก็อยู่ทั้งเทิง คมลงทั้งลุมเดี๋ยวน้ำไหลออกปาก <laughs> ยังจิบน้ำหอนไปหมาดๆบรรยาบรรยากาศจ้ะพี่น้องมีแสงตะเว้นเป็นโมบ่ต้องย่านเนาะค่ะ ตราบใดถ้ายังไม่สิ้นแสงตะวัน เนี่ยกลุ่มนี้ก็มีโอ้ยโอ้ยฟินจ้ะฟินสีลำบากจักน้อยจ้ะพี่น้องว่าสิได้ภาพมาให้เบิง เพราะว่า มันสั้นเนาะจ้ะต้องปรับขากล้อง ปรับมุมกล้องค่ะ กว่าสิได้ภาพมาให้เบิงกันเนาะ คือได้ยินเสียงรถไถ <laughs> รถไถเกษตรกร ขายาวอยู่จ้ะ อยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำในรู พี่น้อง เป็นสายอยู่เด้อจ้ะ เป็นสายของหนองเลย <laughs> จากสายเหนือสู่ใต้เลย แวะอีสานมั่ง <laughs> ฮ่า ว้าวว้าว โอ้จังแมนฟีน อีนั่งมาอยู่ ยอดยามอด ข้านเก็บเอาเพราะปานว่าเจ้าของมาปลูกไว้เนาะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ดีแท้ เจ้าป่าเจ้าเขา ขอบคุณเด้อเจ้าค่ะ <laughs> ลูกก็ได้พ่ออยู่พ่อกินตัวบัดเนี่ย ออกใส่ภาษาอีสานมานคักมือนี่ เก็บมองหันก็มีตัวหัน โอ้หลายเติบจ้ะพี่น้อง หลายเติบหลายเติบ ไฮ้ มานั่งมองนี่แต่เว้นลับจ้ะพี่น้อง เรานั่งใน ที่ลับของภูเขานะคะ โอ้ย ปาดกระบอกเขาดินมันอ่อนจ้ะยวบยวบอยู่จ้ะ เติบอยู่จ้า พี่น้องคันใส่แว่นสายตาบ่ดีจังแม่นหยิบเอาเด้อจ้ะ เบิ่งให้ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเมาจ้ะคือกันคัก <laughs> แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเฮาก็ไปเลือกอีกอู้เลือกหลายรอบอยู่จ้ะ นี่ก็จักเกือบแม่นยุ้มพี่น้องกับบ่แม่นคือกันจ้ะบ่แม่นคือกันเด้อ จ้าแต่จังสี่บ่ผิดหวังจ้ะ <laughs> ก็คือสิแมนห้อยนายพรานหยุม นายพรานเขามาทำงานกัน <laughs> ภายในอาทิตย์นี่แหละ เหยียบแน่ยุ้มแน่น่ะล่ะเนาะโอ้ย เห็ดขึ้นชื่อของประเทศสวีเดนนะจ๊ะ <laughs> เพิ่นกสิมีทรัดขั้นตะแลนแลนนี่ละแล้วก็ เห็ด มันปูก็เป็นขั้นตะเลนนะคะ ขึ้นชื่อสวีเดนฝรั่งเขากินน้ำแซ่บนะขายดีแล้วก็เห็ดผึ่งหวาน ออกมาทางด้านหน้าของกระปุกลูกจ้ะลัดเลาะภูเขาหน่อยออกไปทางพุ่นก็พอได้ แต่ว่าตอนนี้แสงตะเวนไปทางใดพี่น้อง แสงตะเวนบ่มีแล้วเด้อนี่ ขั้นมืดกับมืดใจหายจ้ะพี่น้องจ้า สรุปแล้วก็ยังมีตะเวนเป็นโมอยู่เด้อพี่น้อง อ้าว จังแม่นเกือบเหยียบ เหยียบบ่ได้เพิ่นลัดทางให้เฮาเก็บเมื่อบ้านนางพญาเฮ็ดดำพวก ตามแสงตะเวนก็เป็นแนวนี้ล่ะ ต้องเบิ่งให้ดีจ้ะ <laughs> ซ่อนกันอยู่หั่น บางเที่ยเพิ่นก็แทรกอยู่ตรงกลางตัว <laughs> อืมอ้อมตอน้อยก็มีอยู่ โอ้ยนี่เด้นี่เด้ จักแม่นอันใดแม่นหมักสน อันใดแม่นเฮ็ดดำพี่น้อง โอ้ บ่ได้เอาไปต้มเปื่อย เปื่อยมาแต่ ดิน ลัดเลาะออกมาทางนี้ละเด้อพี่น้องจ้ะนี่ละ ใช้กระปุกลูกละเป็นเข็มทิศจ้ะ <laughs> ก็คือสิบ่มีจ้ะ ตะเวนกะ ตามคอย ถึงเวลาขน่อยก็สิเมื่อบ้านเนาะ ได้ไปเฮ็ดเฮ็ดจ้ะพี่ว่าคุณแลมโบยังเขาเว้นกลางคืนจ้ะ ไปนั่งเลือกเฮ็ดดูหนังฟังเพลง เฮ็ดกับข้าวกับปลาให้ผู้บ่าวไปเฮ็ดเวียกค่ะ เพิ่นเข้างานกะกลางคืนเนาะจ้ะ เอาว่าสิปิดคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ยังเห็นอยู่จ้ะ จอดรถมองเดียวว่าสั่นเถาะ จ้าเดี๋ยวผักกาดหอมสิเมื่อบ้านแล้วเด้อจ้ามืดค่ำแล้วจ้าพี่น้องค่ะขั้นยังว่ามืดกับมืดไว้โพดเนาะจ้าฤดูหนาว มาเยือนแล้วขอบคุณที่มาเพลิดเพลินในป่าเห็ดน้ำกันฟินๆกับบรรยากาศจ้า จ้าพี่น้องตอนนี้มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้าเห็ดของเฮาก็ได้ส่ำนี้ละค่ะพออยู่พอกินฟินๆไปกับบรรยากาศเนาะจ้า จ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามไป ฟินๆในป่าเห็ดน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ต้องขออนุญาตก่อนเด้อสิฟ้าวเฮ็ดเห็ด คั่วเห็ดค่ะผู้บ่าวเพิ่นสิเฮ็ดซุป ก่อนที่เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเข้ากะยามคืนจ้าพี่น้องค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อจ้า พากันอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเอาไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า